แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ กระทรวงเกษตรจัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับทั่วประเทศ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเกษตรกรเข้าร่วมณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตร ตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผ่านการประชุมทางไกลกว่า ห้าสิบ จังหวัดนะคะ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม พร้อมทั้งสนองพระราชปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาต่อยอด พระราชกรณียกิจและพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรให้เกษตรกรมีที่ดินทำกิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าตามที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงที่มีต่อปวงชนชาวไทย ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้จัดทำพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับนะคะ พร้อมพันไม้ อาทิไม้พยุงไม้สักไม้มะค่าเป็นต้น ให้กับเกษตรกร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสปก.มีเป้าหมายมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านฉบับ ให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่ทุกคนสนใจอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นโครงการที่จะนำไปสู่โครงการปุ๋ยแม่นยำ เพื่อใช้ปุ๋ยให้ถูกสูตรถูกที่ถูกเวลา เพื่อผลผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้เป็นคนละโครงการกับโครงการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว รายละ หนึ่งพัน บาท จึงได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดการประชุมเพื่อหารือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเพิ่มเติมในบ่ายของวันนี้นะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าในเรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง แอดก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับทั่วประเทศนะคะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อัปเดตจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด